เด็กหลุดจากระบบการศึกษาเยอะขนาดไหนเยอะมากฮะ แล้วนี่เป็นวิกฤตซึ่งผมบอกเลยว่าในอนาคตถ้ามีโรคระบาดแบบโควิดอีกเนี่ยจะต้องไม่มีล็อกดาวน์แบบปิดโรงเรียนเนี่ยนะฮะ เพราะว่าถ้าคุณย้อนกลับไปดูตัวเลขการระบาดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยแล้วคุณดู เด็กซึ่งติดเชื้อแล้วถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ยมันมีปริมาณซึ่งน้อยมากในทางสถิติเนี่ย มันแทบจะไม่เกิดขึ้น แต่ว่าในขณะเดียวกันไม่ยอมให้เด็กไปเรียนหนังสือแล้วปรากฏว่า ถ้าไปดูเนี่ยเด็กซึ่งหลุดออกจากระบบการศึกษาเนี่ยนะฮะ หลุดจริงๆเนี่ยในช่วงแค่ปี หกสี่เนี่ยปาเข้าไป ห้าหมื่นเจ็ดพัน คน แล้วนอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยนะฮะ เสี่ยงหลุดเนี่ยนะฮะในช่วง หกสาม และ หกสี่ ที่ระบาดโควิดเนี่ยสามหรือสี่ระลอกช่วงนั้นเนี่ยปาเข้าไปเสี่ยงหลุดเนี่ยหนึ่งล้านแปดแสนกว่าคน มีที่ได้รับการเยียวยาประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนคน มีประมาณ เจ็ดแสน คนซึ่งไม่ได้รับการเยียวยาในที่นี้คือเยียวยาแค่ หนึ่งพัน บาทต่อคนนะซึ่งก็ไม่เยอะเนี่ยนะฮะ แล้วนอกเหนือไปจากนั้นเกิดอีกปรากฏการณ์หนึ่งก็คือว่า ในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยเด็กก็เข้าเรียนอุดมศึกษาน้อยลงเพราะว่าหลังจากที่จบม ห้า ม หก ตอนนั้นช่วงล็อกดาวน์ online learning เนี่ยคือ check out อะฮะหลุดนะหลุดคือไม่ได้สอบ ข้อสอบต่างๆซึ่งต้องสอบเพื่อ entrance เข้ามหาวิทยาลัยแล้วก็หลุดจากระบบการศึกษาปรากฏว่า จบมัธยมปลายเนี่ยนะฮะ ออกมาประมาณ หกแสนห้าหมื่น เข้ามหาวิทยาลัยแค่ครึ่งเดียว เด็กหลุดจากระบบการศึกษาไปเลยแบบที่ไม่สามารถกลับมาได้ประมาณร้อยละสิบ มันเป็นวิกฤตแล้วตอนนั้นในช่วงซึ่งมีการเปิดเรียนออนไซต์เปิดเทอมเนี่ย ผู้ปกครองแล้วก็เจ้าหน้าที่ในชุมชนรวมทั้งครูบาอาจารย์เนี่ยก็ต้องมานั่งควานหาเด็กซึ่งหลุดจากระบบการศึกษา ปัญหานี้เป็นปัญหาใหญ่แล้ว เด็กซึ่งหลุดจากระบบการศึกษาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรียนหนังสือไม่ได้กลับมาแล้วไม่มีเพื่อน นอกเหนือไปจากนั้นหางานทำก็ไม่ได้ตกงาน จะไปทำไร่ทำนาใช่ว่าจะเป็นการประกอบอาชีพที่สร้างรายได้ในช่วงเวลาที่สินค้าเกษตรราคาตกต่ำคือมันไม่ได้เป็นทางออกสำหรับสังคมเลยมันเป็นทางตันล็อกดาวน์เสร็จแล้วปิดโรงเรียนเรียนออนไลน์ไม่มีประสิทธิภาพ หลายคนถ้า ผู้ปกครองพ่อแม่ ไม่มีรายได้ตนเองเนี่ยนะฮะก็ไม่มีอุปกรณ์ในการเรียนออนไลน์หลุดจากระบบการศึกษา หลุดเสร็จเลิกเรียนหนังสือเลิกเรียนหนังสือหางานทำไม่ได้ ไปทำงานเป็นเกษตรกรหรือช่วยพ่อช่วยแม่ช่วยปู่ย่าตายายทำนา รายได้ก็ไม่มีสินค้าเกษตรขายไม่ได้หรือไม่ขายได้แต่ราคามันตกต่ำมาก มันเป็นวิกฤตที่ครบถ้วนแล้วแล้วมันเป็นวิกฤตระดับที่กระทบทุกๆคนในครอบครัว แล้วถ้าคุณย้อนกลับไปในยุคนั้นเนี่ยเวลาผมพูดถึงเรื่องของ บทบาทของรัฐในการที่จะต้องเอื้อให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันสะดวกและง่ายขึ้นเนี่ย นั่นเป็นสิ่งที่รัฐเนี่ยไม่ได้ทำในช่วงที่มันมีโรคระบาดไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ สองพันสิบเก้า ระบาดในช่วงปี หกสาม หกสี่ นะเพราะฉะนั้นมันคือ failure ส่วนหนึ่ง แต่แค่หวังว่ามันเป็น failure หรือความล้มเหลวที่ในอนาคตจะมีบทเรียน ว่าในรอบหน้าถ้ามีโรคระบาดที่มันไม่ได้มีผลกระทบอะไรต่อเด็กเนี่ย เด็กสามารถไปเรียนหนังสือได้เต็มๆไม่ต้องมานั่งล็อกดาวน์โรงเรียนให้เรียนออนไลน์จากที่บ้าน